สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Tamagotchi x Kamen Rider กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเล่นให้ดูกันเลยนะครับผมว่าเกมนี้เล่นอย่างไรนะครับผม ผมก็จะไม่เคยเล่นนะ ไปชมกันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมไปชมกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมคัตเตอร์ นะครับแล้วก็จะพยายามกรีดให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับผม เราก็พยายามเล็งก่อนนะ กรีดยังไงดีเนาะ นี่ตรงนี้นี่ นะครับผมมีรอยบากแล้วก็พยายามกรีดให้มันเป็นรอยน้อยที่สุดนะเพราะเราจะพยายาม save ตัวกล่องไว้ด้วยนะครับก็ กรีดยาวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคกรีดได้ฝั่งนึงแล้วนะครับผมอันนี้ง้างออกได้แล้วแล้วก็กรีดฝั่งเดียวได้ไหม ยังไม่ได้นะครับผมต้องกรีดสองฝั่ง นะครับอันเก่าผมกรีด ซ้ายขวามั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเคเราก็ทำเหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวหาเล็งก่อนมันเข้าตรงนี้ง่ายกว่ามั้ง ฮึบเนี่ยเข้าแล้ว ฮึบ โอเคแล้วเราก็กรีดยาวๆไปครับ จริงๆถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ นะก็แกะแล้วนะครับผมโอ๊ยติดอะไรวะ ติดกาวเหรอ อ๋อตัวนี้ตัวพับเอ๊ะใช่ไหม ตัวนี้มีกาวอยู่นิดนึงครับนี่ฮะกาวตัวนี้ด้วยนะงั้นเราต้องแกะตรงนี้ด้วยครับ นี่โอเค ออกแล้ว ฟืบนะครับผมแต่ออกก็ไม่หมดหรอกเพราะว่าอันล่างผมไม่ได้แกะออกเห็นไหม ผมก็จะค้างไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับผม เรามาดูตัวของ Tamagotchi ดีกว่านี่ออกมาแล้ว สีทองสวยงามอร่ามนะครับผม รหัสอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับผม ITATTTIIT ไม่รู้คืออะไรนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจนะครับมีรหัสโค้ดตัวนี้ด้วย เว็บเช็คได้นะครับผมเช็ค character หรือเปล่านี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคู่มือมีไหม ไม่มีสงสัยจะไม่แถมคู่มือให้อันนี้นะครับของอีวานเกเลียนมีแถมคู่มือนะอันนี้เหมือนไม่แถมฮะเพราะว่า ในช่องว่างตรงนี้มันไม่มีกระดาษอะไรเลยเห็นไหมครับ โบเบแค่มีอธิบายนิดๆหน่อยเท่านั้นเองโอเคงั้นเรามา ทดสอบการแกะดีกว่านะครับผม ฟึบเปิดปั๊บนี่ เที่ยงโอเคกด กดกลางไม่ติด อ๋อต้องกดแรงๆ มาแล้ว ยุวชนไรเดอร์ นี่เกิดด้วยการเป็นยุวชนไรเดอร์ โอเค โอ้เป็นสัญลักษณ์นี้เลยคือ กินอะไรดี กิน ข้าวอะไรไม่รู้ แกงกะหรี่มั้ง อิ่มแล้ว4ชิ้นเหมือนเดิม ดูดน้ำ ดูดกินแก้วไปด้วย กดที่ขวามา อันนี้คือดีใจสุดขีดนะครับผม ซาวใช้ซาวเดียวกันกับตัวของ ชื่ออะไรนะ Tamagotchi อีวานเกเลียนนะครับ อ๋อ อันนี้ใช้เป็นระบบใหม่ คือถ้ากดตรงนี้ จะเป็นซาวแบบนี้ ถ้าเป็นอันนี้กดตรงกลางแล้วกดอย่างนี้ ก็จะเป็นการปรับเวลาเหมือนกัน โอเค ทุกอย่างใช้ระบบเดียวกันนะครับ มาฝึกวิชามี2อัน อันบน มา ทำอะไรวะ กดมา แค่เนี้ย เอ้า คืออะไรวะ คือถ้าเราไม่กดจะเป็นยังไง อันนี้ผมลองไม่กดดูนะครับ ล้ม ก็คือไม่ปั๊มวิ่งก็คือไม่ได้ ลองปั๊มวิ่งสักนิดนึงแล้วกัน10 ครั้งผ่านไหม ท่าอะไรเนี่ย Rider Chop เหรอ อ๋อ ก็คือมีหลายท่า มาอีกนิดนึง ถ้าเรากดรัวๆมากสุดจะได้ Rider Kick Rider Chop แล้วถ้าเกิดกด5ครั้งพอละ เพราะตะกี้ผมทำ10ครั้งผมได้ Rider Chop Rider Punch เนาะ ไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองทำ15ครั้งดูฮะ มา10แล้ว15ครับ ยังได้ Chop อยู่ครับผม Rider Chop อาจต้อง20ครั้งหรือเปล่า มา 4 15 16 17 18 19 20กด20ครั้งครับ นี่ได้ Rider Kick แล้ว ผมว่าน่าอยู่ประมาณ 15-20 ครั้งอ่ะ ไม่รู้ครั้งไหนแล้วก็กด 15 มันไม่ได้นะเป็น Chop 20 เป็น Rider Kick นะครับผม เอาแบบกดเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เราดิกี่ครั้ง ได้50ครั้งพอดี ก็คือได้50ครั้งก็คือเท่ากับตรงนี้พอดี ก็ได้แค่ Rider Kick ครับ งั้นแค่20ครั้งก็พอนะ ไม่ต้องไปกดเยอะนะครับวันนี้ โอเค กิจกรรมที่2ล่ะ มา แว้นมอไซค์ครับ อ๋อ นี่ครับขึ้นลง อ้าว ก็คือเหมือนกับตัวของอีวานเกเลียนที่เป็นดาบพุ่งลงมา แต่ว่าเปลี่ยนจากทิศทางบนลงล่างกลายเป็นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแทนครับผม ขับบนได้ใช่ไหม10อันแล้วดี เฮ้ย ไม่จบอ่ะ โอ้ยเยอะอ่ะ ไปได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย อ๋อหมดแล้ว โหไกลอ่ะ ไกลมาก นะครับ ก็คือไม่รู้ต้องไปถึงสุดหรือเปล่านะ แต่ว่าโหค่อนข้างยากครับ เสียเวลาพอสมควรเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของ Kamen Rider Starting นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนผมเลี้ยงไปแล้วมันจะกลายเป็นไรเดอร์อะไร เรวะ โชวะ หรือว่าเฮเซนะครับผม ก็ติดตามชมกันได้นะครับ คลิปนี้เผลอๆ50 ตอนเอาอยู่ไหมเนี่ย เพราะว่าตัวของไรเดอร์มันเยอะมากเลยครับ แล้วก็ผมยังไม่รู้หลักการด้วยว่าจะต้องเป็นตัวไหนบ้าง แต่ก็จะพยายามโชว์ตัวใหม่ๆให้ดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับผม แล้วเจอกันครับ